อ้าว บุกป่าโจด ชมดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา พาชมป่าโจดธรรมชาติบ้านเฮา ป่าโจดพี่น้อง ป่าโจดธรรมชาติบ้านเฮา เอ้า มันดอกไม้งาม ดอกไม้สวยงาม บนป่าโจดธรรมชาติบ้านเรา บนป่าโจด ป่าโจด บุกป่าโจดธรรมชาติ ชมดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวยพี่น้อง พาเบิ่งหน่อโจด หน่อโจดบนภูเขาธรรมชาติ บนภูเขาธรรมชาติบ้านเรา บุกป่าโจด ลอด พาลอดป่าโจด ลอดป่าโจด โอ้ย ลอดป่าโจดเลยพี่น้อง ป่าโจด พาชมธรรมชาติบ้านเรา พาบุกป่าโจดธรรมชาติ บุกป่าโจดพาชมธรรมชาติ โอ้ย ป่าโจด บุกป่าโจด พาชมธรรมชาติบ้านเฮา ชมดอกไม้สวย <coughs> พาเบิ่งดอกไม้ ป่าโจดพาชมธรรมชาติบ้านเรา ผักติ้วก็มี ผักติ้ว ผักติ้ว โอ้ ทุ่งหญ้ากลางภูเขาพี่น้อง มีดอกไม้งามพร้อมพุ้นน่ะ ดอกไม้สวย กลางภูเขาธรรมชาติ บ้านเฮา ดอกไม้งาม ดอกไม้งาม ดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา อยู่กลางภูเขาเลยบัด ดอกไม้งามครับ พาชมดอกไม้สวยงามธรรมชาติ พุ้นน่ะ งามครับ ดอกไม้ มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบคุณ สาธุ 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 เจริญพร